โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมสามก๊กหัวร้อนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าลิโป้นะครับ ตัวละครแจกฟรีที่บอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยผมเพิ่งมาเล่นเกมนี้นะ แล้วก็เล่นไปแป๊บเดียวเองนะครับผม ได้สุ่มกาชาไปทั้งหมด เจ็ดสิบ ครั้งนะครับ ได้ วี ไอ พี มา วี ไอ พี สาม นะครับ ได้ลิโป้มาหนึ่งตัว ซึ่งเขาเนี่ยสามารถเลือกได้นะว่าจะเอา SS ตัวไหน แต่ผมเนี่ยขอเลือกเป็นลิโป้เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมในส่วนของคลาส SS นะ เป็นตัวที่เราควรที่จะเลือกแล้วก็ทำดาวขึ้นไปเรื่อยๆเลย อย่างน้อยๆเนี่ยห้าดาวนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อก skill ใหม่นะ ในช่วงแรกเนี่ยถ้ายังไม่มีคลาส SSS เนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำลิโป้เป็นตัวหลักไปเลย แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยถามว่าจำเป็นไหม ก็ต้องรอดูครับผมว่าเราเนี่ยจะเริ่มต้นด้วย patch ไหนนะสำหรับในส่วนของทางเซิร์ฟเวอร์ไทยเนาะ แต่หลักๆเลยคือลิโป้เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญที่สุด แล้วก็ควรทำห้าดาวเป็นตัวแรกนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อก skill ใหม่ ส่วนตัวอื่นเนี่ยเราค่อยไปดูตามหน้างานอีกทีนะสำหรับในส่วนของทางเซิร์ฟเวอร์ไทยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill ของเขาดีกว่านะสำหรับลิโป้นะครับ อันนี้ผมแปลแปลมาแบบคร่าวๆนะครับ ก็ยังไม่เคยเล่นเกมนี้แบบจริงจัง แล้วก็เล่นไปแป๊บเดียวนะครับ ยังไม่ได้แบบทดลองระบบอะไรมากมายเนาะ แล้วก็ skill ผมแปลมาจากภาษาจีนมันค่อนข้างที่จะงงสักหน่อยนะ แต่ว่าก็จะพยายามจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจแล้วกันนะ skill แรกนะครับจะเพิ่ม เอช พี ทั้งทีมเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ต่อมานะครับผมจะชาร์จพลังแล้วก็จะพุ่งไปนะครับ เหมือนอารมณ์แบบกระโดดเข้าไปหาศัตรูนะ จะสร้างความเสียหายที่แบบแรงมากๆนะครับ ใส่ศัตรู โดยที่มันเป็น damage แบบ เอ โอ อี นะครับ มันจะโดนศัตรูเนี่ยโดยรอบ แล้วก็ศัตรูที่โดนเนี่ยจะ stun สองวินะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็เจ็บคออยู่เนาะ ขออภัยด้วยนะ ต่อมานะครับผม skill นี้นะครับ ก็คือจะเมื่อเราเนี่ยโจมตีปกติใช่ไหม อารมณ์เหมือนดาบสายฟ้าใน อาร์ โอ วี นะครับ ที่มันตีแล้วมันจะมีการติดสายฟ้านะครับ ก็คือเราเนี่ยตีปกติเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เกิดสายฟ้า แล้วก็จะทำ damage ใส่ศัตรูเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงการลดป้องกันของศัตรูด้วยนะครับ <coughs> ต่อมานะครับผม skill ที่สามนะครับผม skill นี้นะครับจะทำความเสียหายเป็นเส้นตรงใส่ศัตรูนะครับผมรวมถึงลดพลังโจมตีของเป้าหมายลงนะครับผมอ่าก็จะเป็น skill หนึ่งที่แบบว่าจะพุ่งไปแบบเป็นเส้นตรงนะครับ ต่อมานะครับผม skill ที่สี่นะครับ skill นี้เหมือนกับเป็น skill ติดตัวนะ มันจะเพิ่มพวกค่าบล็อก พวกทนทาน อะไรพวกนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามีต้านซีซีด้วยหรือเปล่านะ มันแปลมาแบบงงๆเนาะสำหรับ skill นี้นะครับอ่ะต่อมานะครับผมเป็น skill นี้นะ skill นี้จะต้องปลดห้าดาวก่อนซึ่งดีมากๆครับผม skill นี้จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ รวมถึงนะครับเพิ่มความเสียหายต่อนายพล น่าจะเป็นก๊กวุยนะ ถ้าเป็นก๊กอื่นเนี่ยผมต้องขออภัยนะ แต่ว่าผมแปลมาเนี่ยมันเป็นน่าจะก๊กวุยนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันมีก๊กอะไรบ้างนะครับ แต่ว่ามันเขียนว่า ดับเบิลยู แล้วก็ตัว U นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันน่าจะเป็นวุยแหละ แต่ว่าในเกมนี้มันจะมีเป็นสีแดงนะครับ อ่า สีแดงเป็นสีเหลือง นะครับ สีเหลือง สีเขียว สีเขียว สีม่วงนะครับ ประมาณนี้ สี สีสีนะครับ มันจะไม่มีสีฟ้า ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นก๊กกุยหรือเปล่า เออ เพราะปกติก๊กกุยมันจะเป็นสีฟ้าเนาะ ยังมีต่อครับผม ตัวละคร SS ในทีมนะครับ หนึ่งตัวเนี่ยจะบวกพลังโจมตีขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม สูงสุดเนี่ยก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าตัวละครในทีมเนี่ย SS เราต้องลง สี่ ตัวนะครับผม มันถึงจะบวกเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ไม่นับในส่วนของลิโป้นะ หรือว่านับผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องไปลองดูอีกทีนึงนะ ตัวละครเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะลงได้ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ อ่ะ มันก็จะลงได้ ห้า ตัว ถ้าไม่นับลิโป้เนี่ยเห็นปะ มันก็จะเป็น สี่ ตัว แล้วกับว่าก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับเป็น skill ติดตัวแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการที่เพิ่มโบนัสความเสียหายนะครับ อันนี้ก็เป็นการลดความเสียหายที่ได้รับนะครับ อ่ะ จะประมาณนี้ในส่วนของตัวของลิโป้นะครับ ในส่วนของอาวุธประจำตัวผมไม่ได้แปลมานะ เพราะว่ามันยังไม่ปลดล็อกนะครับ ในส่วนของต่างๆที่ผมยังไม่ปลดล็อกก็ยังไม่ได้แปลมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองเล่นนะครับ ว่ามันเป็นยังไงสำหรับเจ้าลิโป้ รวมถึงตัวอื่นในทีมผมด้วยนะ ส่วนมากนะครับเขาจะเล่นกันเป็นคลาส SS นะ ในส่วนของ patch เนี้ย เขาจะเน้นเป็น SS เลย S กับ S บวกเนี่ยเขาไม่นิยมเล่นกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ ก็จะมี auto ทั้ง auto skill แล้วก็ auto แบบให้มันเดินเองนะครับ นี่ครับลิโป้ ปึ้ง โอ้โห ตอนแรกนึกว่าโดดเป็นวงแคบๆนะ แต่ว่า โอ้โห โดดทีนึงก็โดนแบบหลายตัวนะ เป็น skill ulti ใหญ่นะครับ เรียกได้ว่าโหดมากๆครับลิโป้ ก็โดนไปวงกว้างอยู่นะ อ่า มันก็จะมีพวก buff เผ่า buff อะไรด้วยนะสำหรับในส่วนของตัวเกมนะครับ มีการเก็บดาวด้วย อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน เรียก <coughs> ได้ว่าเป็นเกมหนึ่งที่แบบสนุกเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าภาพมันอาจจะแบบว่าเก่าๆไปหน่อยเนาะ <laughs> แต่ว่ามันก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ น่าเล่นนะครับ ต้องรอดูว่าของทางเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ย จะมีงานปรับกราฟิกเพิ่มขึ้นมานิดนึงหรือเปล่า เออ ผมว่าไม่น่าปรับเนาะ เพราะว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์มานะครับ ภาพมันก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าผมไม่ ไม่ได้ตั้งค่านะ ผมเข้ามาเล่นผมยังไม่ได้ตั้งค่าให้มันภาพสวยขึ้นหรืออะไรขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่ามัน <coughs> มันจะสูงสุดแล้วหรือเปล่านะสำหรับภาพ อืม โดยรวมถือว่าดีนะครับ เออ แล้วเดี๋ยวผมไปหาซื้อสาหร่ายด้วย <laughs> สาหร่ายมันเขาบอกว่าได้โค้ดนะ ไม่รู้ว่าโค้ดอะไรเอาไปใส่ได้อะไรตอนเกมเปิด เดี๋ยวผม ผมซื้อสักห้าห่อ เอาเก็บไว้แล้วกันเนาะ ซื้อสักร้อยหนึ่งอ่ะ มันห่อละยี่สิบบาท เดี๋ยว เดี๋ยวได้มาแล้วเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมไปดูตั้งค่าให้แล้วกันนะครับ ว่ามันเนี่ย ปรับภาพได้สูงสุดประมาณไหนนะครับ อ่ะเติมเงินน่าจะได้ตัวอะไรเนี่ย ปึ๊บ ตั้งค่าไม่ใช่ตั้งค่าไหน ตั้งค่าผมไม่แน่ใจว่าอันไหน อันนี้เป็นเบอร์ไปเลยเนาะ อ่ะตั้งค่านี้ก็น่าจะสูงสุดแล้วนะ อ่ะก็ภาพก็โอ้โหก็ชัดอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า บางฉากบางอะไรมันก็อาจจะเบลอนิดนึงนะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้แล้วกัน ตัวที่ผมได้มาคือมันแจกฟรีนะครับเกมนี้เขาก็แจกเหมือนกันแต่ว่าเราสามารถเลือกเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาลิโป้หรือว่าเราจะเอาตัวไหน นะครับผมมันจะเป็นกล่องสีแดงให้เราเลือกเลยว่าเราจะเอาตัวไหนแต่ว่าผมขอเลือกเป็นลิโป้แล้วกันนะครับเพราะว่าในเกมนี้เขาก็แนะนำเป็นลิโป้นะที่เราจะต้องมีนะครับ อ่ะอย่างเช่นอันดับหนึ่งเนี่ยเขาก็ใช้เป็นลิโป้นะครับที่เป็นคลาส SS เนาะอันดับสองนะครับเขาก็ใช้เหมือนกันนะครับคนที่ใช้เป็นตัวหลักด้วยนะครับสำหรับลิโป้นี่เลย อันดับสามนะครับมาดูกันว่าเขาใช้หรือเปล่า อันดับสามก็ใช้เหมือนกันนะครับผมก็คือเอาง่ายๆคือลิโป้อะต้องมีอะต้องมีทุกคนนะครับซึ่งเขาแจกฟรีอยู่แล้วแต่ในเรื่องของการทำดาวเนี่ยขอแนะนำเลยนะครับว่าให้เลือกลิโป้ก่อนเป็นตัวแรกนะครับสำหรับคนที่แบบว่าได้กล่องเพิ่มเติมหรือว่าเติมเงินเพิ่มเติมเนี่ยให้เราเลือกลิโป้เป็นก่อนเลยตัวแรกนะครับผมเนาะอันนี้ขอย้ำเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวทิ้งที่เล่นได้แบบดีมากๆนะครับผมเนาะโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ